You playing Minecraft. I like it cut G.
Oh, this is a butter.
ดิเต้ this is โปเกมอน
ก็ผิด
โคตรกากเลย บินก็บินกดบินแล้วก็ตาย วันนี้สวัสดีครับ
ไม่
ตอนนี้ผมก็มาเอ่อรีวิวผลกาวิตี้นะครับ
ช่วยด้วย
ใช่ไหมเต้
ด้วยด้วย
แล้วผมก็ให้ผลมังกรเต้ไปเรียบร้อยแล้วเต้ก็จะมารีวิวผลมังกรนะครับ เต้
ว้าวว้าวว้าว
เต้ ไปรีวิวตัวอื่นมีจองตัวนี้แล้ว
ฮะ ไม่รอข้าด้วย
เฮ้ อ่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเขาไปจอนบีเซนโตะก่อน
อ่า นี่ชุดข้าหล่อเท่มาก
มันเป็นคนมีกล้ามเขนข้างหนึ่ง
อ่าข้าโดนมัน one shot อะ
นี่นะครับ นี่นะ
ทำไมมันโหดเกินจังเนี่ย
จิ้ว skill แรกจะยิงออกไปแบบนี้นะน้องๆ
อ้อลืมอัพ
นี่ยิงจิ้ว
ตันเท่าไหร่นะ
อ่ะลืมเครื่องฮาคินะน้องๆนะ นี่เปิดฮาคิสังเกต skill R เป็นการกดพื้นนะทำให้ศัตรู stun แล้วก็ damage รัวๆนะ ส่วน skill T ก็เป็น skill ที่ ulti เลยนะน้องๆอูกระบาดบุ้มเลย
ยังไง
damage โคตรเบาอ่ะน้องๆ ใครจะไปใช้อ่ะน้องๆ ใช่ไหมน้องๆ ใช่ไหมเต้ ใช่ไหมน้องๆ
ใช่ไหม ใช่ไหมน้องๆใช่ไหมน้องๆ
ใช่ไหมน้องๆ ผลนี้สู้กับบอสโคตรไม่ดีเลยน้องๆนะ
ใช่ไหมน้องๆเดี๋ยวที่ซื้อเรือหายไปไหน
ใช่ไหมน้องๆฮึ
ที่ซื้อเรือ
โอเค
อ๋อเจอละ
ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับน้องๆ